นี่หนึ่งในละหนึ่งในร้านซูชิที่อร่อยของญี่ปุ่นนะครับที่บิวสั่งชอบนะก็คือชื่อว่าร้านซูชิซัมไมนั่นเองแต่ว่าร้านเนี้ยมันจะไม่หนึ่งร้อยเยนนะมันจะเป็นราคาแตกต่างกันไปแล้วแต่ชนิดของปลานะ ไปลองกินกันดีกว่าอย่างนี้คือบรรยากาศในร้านนะบิวสั่งนั่งกินที่เคาน์เตอร์เลยนะ ดูดูปลาของเขาแต่ละอันสิ แบบห่อๆทั้งนั้นเลย อะไรก็ไม่รู้ อย่างนี้เมื่อกี้สั่งเชฟคนนี้นะแล้วเดี๋ยวเขาทำให้เราตรงข้างหน้านี้ก็จะมีเมน มี อะไรเนี่ยพร้อมที่จะปะหาได้โอ้นี่นี่เขาทำอะไรเนี่ย เขาเผาหอย อ่ะเผาหอยแล้วไปทิ้ง อ๋อ ดูสิ อ๋อนี่เขาทำข้าวหน้าด้งอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้พอพอมีคนเข้ามาปุ๊บก็จะแบบโอ้ยอิราเชมาเสร็จอิราเชมาเสร็จทั้งร้านเลย นี่นะพอเข้ามาถึงนะเขาจะเสิร์ฟผ้าอันนี้เป็นผ้าเช็ดมือนะเขาเรียกว่า โอชิโบริโอชิโบริก็คือผ้าบีบเขาว่าชิโบรุก็คือบีบใช่ไหมโอชิโบริก็คือเอาผ้าบีบบีบ แล้วก็มีชาเขียวมาเสิร์ฟ นี่นะนี่คือเมนูร้านนะก็จะมีเป็นตามอย่างนี้เลย ที่บิวซังจะสั่งก็มีเด็ดๆนะนี่เป็นแบบ โอโทโร่คือแบบว่าเนื้อมันเยิ้มอ่ะ สามร้อยเก้าสิบแปดเยนนะแล้วก็มี อ่าอันนี้คือหกกิไก่หกกิไก่ไม่ได้กินมานานละแล้วก็มีซูบุไก่นะ เป็นหอยแล้วก็มีอาวาบิอันนี้หอยเป๋าฮื้อ มันน่ากินมากเลยอ่ะ えっとすいません。あ、大トロ一つ、ホッキ貝一つ、スブ貝一つ、アワビ一つ。อย่างนี้ก็ทำมา อ๋อนี่ไงหอยที่เด็กบิวซันจะกินหรือเปล่า เขาแล่ปลา อ๋อนี่ที่ทำ เร็วมากอ่ะ แบบปุ๊บปุ๊บ เอาแต่ละหนึ่งก้อน อุ้ยเร็วมากอ่ะ
メンソーレメンソーレ。 Thank you. ありがとうございます。Thank you.
อุ้ยเขาแบบห่อปั๊บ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 เสร็จเลยเนี่ย
はい。
แล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้
つぶ貝、ホッキ貝、アワビ、オトロ。オッケー。
แล้วมันก็มาตั้งอยู่ในจานตรงหน้าบิวซังแล้วดูสิ
中継してます。中継。
อุ้ยสุดยอดสุดยอด มาเรามาเริ่มกินกัน บนโต๊ะนี้เขาจะมีชูยุสองแบบนะคือเป็นแบบแบบอันนี้คือแบบให้รินให้รินก็คือเราเรามีจานเนี้ยนะแล้วก็เอามารินใส่จานแล้วเอาซูชิมาจิ้ม ส่วนอีกแบบคือเป็นซูชิแบบเหยาะ ไม่ใช่ซูชิอ่าโชยุแบบเหยาะก็คือแบบนี้นะเอาแบบเหยาะเหยาะก่อนแล้วกันอ่ะ กินอันนี้ก่อนแล้วกัน หกกิไข่ปะเนี่ยเหยาะไปเหยาะไปเนี่ย มันจะมีปุ่มเนี้ยคือกดกดปุ๊บมันก็จะลงไปอ่ะ อ่ะให้ดูใกล้ๆก่อนความ ความน่ากินของมันอืม เดี๋ยวจะลองกินคำแรกคือ หอยหกกิไก่ หกกิไก่นะอันนี้นะ ดูนะอูหอยใหญ่มากๆหอยใหญ่มากๆ อืม มันกรอบมาก สุดยอด คอนเทปคอนเทปแบบนี้ ได้กลิ่นคาวทะเลด้วย แนะนำแนะนำเลยหืมสุดยอดจริง วาซาบินี่ฉุนมากๆอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอีกแบบนึงกันอ่ะอันนี้แบบโชยุแบบรินนะ แบบที่แบบที่เวลาเราไปร้านซูชิเราชอบกินกันเนี่ยก็คือเราเอาซูชิรินใส่ รินใส่ลงไปในจานแต่สังเกตว่าเขาจะไม่มีโชยุเนี่ยมันจะไม่ผสมกับวาซาบินะเขาจะไม่เอาวาซาบิมาละลายในโชยุเด็ดขาดนะคนญี่ปุ่นนะ พวกที่กินกินไม่ต้องมาคอมเมนต์นะ อ่ะต่อไปเรากินนี้แล้วกัน อันนี้คือเมื่อกี้หกกิกซึบุไก่มาอันนี้คือหกกิไก่ หอยฮกกิ ฮกกิไก่ จิ้ม แล้วก็กิน
主任お手伝ったら何なりと。
อือหือ มันฉ่ำมันนุ่มมันหอมหวานมากอ่ะ กินกับขิงดอง อือหือ ไหนพูดมันสุดยอดจริงๆไม่กินใครไม่กินไม่รู้ว่า สุดยอด สุดยอด รสชาติดีกว่าแบบร้านร้อยเยนอีกอะร้านที่แบบซูชิร้อยเยนอะ แต่ก็ราคานั้นมันก็แพงกว่าสามเท่าเลยเนาะ ต่อไปต่อไป ต่อไปนี้ เป๋าฮื้อ เป๋าฮื้อเนี่ยนี่เป๋าฮื้อนะลองชิมดู อืม อันนี้กรุบกรุบกรอบกรอบ อร่อยอร่อย วาซาบิขึ้นจมูก อร่อย น้ำหูน้ำตาไหล โอ้ยพูดไม่ออก ทั้งอร่อยทั้งฉุนจนพูดไม่ออก อร่อยจริงอร่อยมาก สุดท้าย สุดท้ายก็คือโอโทโร่หรือปลาแบบว่าสุดยอดมากเลย ข้าวสั้นปลายาวดูแบบยาวแบบกลบข้าวอย่างเงี้ยเลยวู้ย มันแบบดูเนื้อมันสิ ดูเนื้อมันสิสุดยอดมากอือหือ
えっと、日本語のわかる方いらっしゃいます
อืม
Can you understand Japanese?
กิน
So, should I speak English? Yeah. So please take seat here.
อือหือ
At the beginning, uh, would you like something
ไม่อยากจะบอกว่า
Of course, here in Japan, so tea or water is
เคี้ยวแต่ข้าวอ่ะ ปลานี่แบบลิ้นดุนๆจากเพดานนะ มันหายไปเลยอ่ะ
Don't you mind the tea? Yeah.
อืม
上がりをよんはいご新規でお願いします。はい、上がりをよんはい。And, uh,
finale สุดๆ finale จริงๆ สุดยอดすみません、注文いいですか？あー、ホタテ一つ、シャコ一つ、ズワイガニ一つください。สั่งเพิ่มนี่เลยโฮตาเตะหอยเชลล์นะแล้วก็ชาโกะก็คือกั้ง แล้วก็สวายกานิก็คือ ขาปูอลาสก้านั่นเอง อันนี้ก็คือบรรดาเด็กนักเรียนนะ อันนี้คือในในร้าน
はい、ありがとうございます。
あれでもレ、レジで引き算できんだもんね。こうやってはし、はしょれるよね。散々融資まで。ズワイ、
はい。
だってシャコ、ゲイ。
ありがとうございます。
いいんじゃない。
โอ้อันนี้คือซึไวกานินะ ขาปูอลาสก้านะ แล้วก็มีโฮตาเตะหอยเชลล์แล้วก็มี ชาโกะก็คือ กั้งนั่นเอง อู้มันช่างน่ากินกั้งนี่เขาแบบโรยอะไรหวานๆให้ด้วยนะ ส่วนขาปูเนี่ยเขาก็โรย อ่า คานิมิโซะคานิมิโซะคือมันปูนั่นเอง ชิมกั้งก่อนละกัน นี่คือกั้ง นี่ดูนะกั้งโอ้ยมันช่างน่ากินอะไรเช่นนี้ หวานมาก อร่อยมาก อร่อยสุดๆ กินกับ กินกับขิงดอง อืมสุดยอดเลย
えー、ランチワンを一杯ください。一番様です。
ไม่มีอะไรสวรรค์อย่างนี้อีกแล้ว ต่อไปโฮตาเตะนะโฮตาเตะ โฮตาเตะ ดูดิโฮตาเตะแบบชิ้นใหญ่มากอ่ะ ชิ้นใหญ่มาก จิ้มแล้วก็กิน อืม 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 มันสุดยอด นุ่ม หอม หวาน อืม น้ำลายไหลกันบ้างไหมเนี่ย อืมเป็นน้ำลายน้ำลายยืด สุดยอด อันนี้แบบ ถ่ายแบบไม่ตัดเลยนะ ให้กิน ให้ดูแบบเป็นคำๆไปเลยนะ ส่วนสุดท้าย สุดท้ายเป็นซูไวกานิ ซูไวกานิคือเป็นขาปูนั่นเอง ขาปูอลาสก้า มันช่างน่ากินอะไรเช่นนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกันขาปู จิ้มก่อน แล้วก็ อืม เต็มปากอ่ะ โอ้ สุดยอด เป็นอะไรมากๆ สุดยอดไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรเลยคือว่า มันมันใช่เลยมันรสชาติอย่างที่อยากกินเลยอ่ะ ในเมืองไทยไม่หาแบบนี้กินไม่ได้นะพวกที่สั่งๆเงี้ย อืม ก็หมดไปละทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะ ร้านนี้กินมากไม่ได้ เดี๋ยวอันตรายต่อกระเป๋าตังค์แต่ว่าเพราะความอร่อยอ่ะมันก็เลยต้องเข้าไง แต่ก็ราคาใช้ได้อยู่แต่แต่โอเคนะแนะนำเลยนะมาทุกต้องซัมไมซูชินะแล้วยิ่งแบบที่ตลาด Tsukiji นี่ยิ่งแบบว่าสุดยอดปลาสดมาก ออกมาแล้วร้านซูชิซัมไมนะครับ ค่าเสียหายหมดไป หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เยนก็ถือว่าโอเคสำหรับ คุณภาพแบบนี้นะโอเคมากเลยได้กินเจ็ดชิ้นแล้วแบบแต่ละอันสุดยอดทั้งนั้นเลยอ่ะ ครั้งหน้าบิวซันจะพาไปกินที่ไหนติดตามตอนต่อไปนะ